สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามานะครับใช้โปรแกรมนะครับ UltraView นะครับมาในการที่จะรีโมทไปแก้ไขโปรแกรมนะครับให้กับปลายทางอีกหนึ่งโปรแกรมนะครับ เวลาเราจัดอบรมแล้วเราไม่สามารถที่จะถ้าเราอบรมออนไลน์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปดูหน้าจอของเขาได้นะครับ หรือเข้าไปแก้ไขได้นะครับ เราก็มีโปรแกรมรีโมทนะครับเดสก์ท็อปเนี่ยเข้าไปแก้ไขในโปรแกรมนะอันดับแรกเนี่ยเปิดตัวโปรแกรมมาก่อนนะ ซึ่งรหัสนะครับตัวฝั่งนี้จะเป็น ต้นทางก็คือรหัสของเราที่เราต้องส่งให้ปลายทางนะครับ แต่นี้เราเป็นคนรีโมทไปเนี่ยเราไม่ต้องส่งนะครับ เพียงแต่เราต้องการต้องเอารหัสตัวนี้ครับของปลายทางเนี่ยมาใส่ในช่องนี้นะครับ ซึ่งในการใส่เนี่ยก็ สี่ หนึ่ง สี่ สมมติ สาม เจ็ด แล้วก็ under tab bar หนึ่งครั้ง แล้วก็ หก หนึ่ง สาม แล้วก็ tab bar แล้วก็ สาม หก แปด แล้วก็ใส่รหัสผ่านตัวนี้เข้ามานะครับนี้เราทำการกดเชื่อมต่อ นะครับอ่าอันนี้เราเชื่อมต่อมาแล้วนะครับ เราอยู่ในหน้าหน้าต่างของโปรแกรมของเขานะครับ นี้อันดับแรกเราก็ นะครับ ซึ่งถ้าเราเข้ามาจะมีหน้าต่างนี้นะครับ เราก็มาทำการนะครับ เปิดโปรแกรม Arduino นะครับ ไอ ดี อี นะครับ มาเช็คก่อน ทีนี้มาเช็ค COM port เช็คอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ ของโปรแกรมว่าตั้งค่าถูกไหมนะครับ อ่า เดี๋ยวผมดูที่ Performance นะครับ อ่า JSON ถูกต้อง นะครับ แล้วก็ ดูบอร์ด บอร์ดที่ใช้ สิบสอง อี โอเค บอร์ดถูกต้อง COM port ไม่ขึ้น ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ก็มาดู Library นะครับ ดี เอช ที มีไหมอ่า install ไปก่อน นะ แล้วก็ install ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุด อ่า ทีนี้ ครับเราติดตั้ง Wi-Fi นะครับ ผมเปิดโปรแกรมตัวของผมมาก่อนนะครับ ลง เทส เจ็ด เจ็ด ไอ ดี ไม่ใช่ อ่าทีนี้เราก็มาติดตั้งนะครับแก้ไข ไฟล์ zip อยู่ใน Document
หนุ่มครับ หรือว่าจะมาปรึกษาพี่อะครับ ถ้าเกิดว่า
ครับ จากโค้ดเราเห็นว่านะครับน่าจะผิดปัญหาที่ performance นะครับในการเลือก path token book local ตัวนี้นะครับเพราะว่า Arduino เนี่ยมันไม่ support ภาษาไทยเราตั้งเป็นภาษา มันเป็นเอกสารนะครับ เราไม่ได้ตั้งหรอกครับมันเป็นเอกสารที่จริงมันเป็น document นะครับแต่นี่มันไปต่อเข้ากับ OneDrive นะครับมันก็เลยทำให้ ตัวโปรแกรมมันมองไปอ่านตัวนั้นแต่นี้เราเปลี่ยน path นะครับให้มาเป็นได้ดีนะครับแทน library กด Open ครับกดโอเค นี่ผมเปลี่ยน path แล้วเดี๋ยวผมลอง compile ดูนะครับ ว่ามันสามารถ compile ผ่านไหมนะครับ อ่าตอนนี้เรา compile แล้วโปรแกรมนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับผมนี่คือปัญหาที่พบนะครับ